ยสวยครับ คูณสิบคูณสิบสองหมื่นเจ็ด
Tiger Cyber X.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Tiger Cyber X นะครับผม วันนี้ก็มากับเกมความรุ่งโรจน์ของ Gladiator นะครับผม เกมนี้ไม่เก่าไม่ใหม่ไปนะฮะ สำหรับค่าย พี จี นะครับผม เดี๋ยวเรามา test ระบบกันเลยดีกว่า สวยครับพี่ คูณสามมาดี เราเล่นกันยาวๆครับผม วันนี้มาทุนเท่าไหร่หมื่นห้าอุ้ยเสือเต็ม เสือเต็ม สวยครับ คูณห้าไปดิ โอ้โห สวยจัด สวยจัด super super mega ไปดีสี่พันสี่ สวยครับพี่ อย่างนี้ก็ต้องเพิ่มไปสิจ้า ค่อยๆไต่ไปทีละ step นะครับผม <coughs> ถ้ามา ถ้ามันมานะครับผม ตามได้เลยนะ ถ้าเห็นคลิปนี้ เพราะว่ากำลังเข้าสวยๆนะผมถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ขยับมาที่หนึ่งร้อยแล้วผม ถ้ามันกำลังเข้าดีให้ให้รีบอัพนะครับผม ตาม step แล้วแต่ว่าก็แล้วแต่นะผม step ใคร step มัน ผมมาแนะนำเกมนะครับผม ใครอยากเล่นอยากลองจัดเลยนะครับผม เมื่อกี้คนในกลุ่มมาขอ อุ๊ย เสือ สวยครับพี่ เข้า free spin สิบหมุนนะผม เข้า free spin สิบหมุนครับ เป็นยังไงวะสะสมตัวคูณ ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะฮะเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้ว โอเค อ๋อสะสมคูณว่ะ สวยว่ะ คูณสามว่ะ คูณหกว่ะ คูณสิบสี่ว่ะ ปึ้งสามพันแปดสิบโอเค ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดครับพี่น้อง เกราะมา โอ้ ยังไง อืม โอเค อืม ถ้าไม่มีตัวคูณเราก็จะไม่ได้คูณนะครับผม สวยครับ ได้คูณว่ะ โอเค โอเค ไม่น่าเกลียดครับ โอเคอยู่นะ สวยครับ เมกา เมกาครับผมสามพันแปดนะ โอเค ถ้าวายจะเปลี่ยนเป็นคูณครับผม หมุนท้ายมาไงเพื่อน ท้ายไม่มานะครับผม สิบหมุนแปดศูนย์แปดศูนย์เลขสวยครับ มีหวัง มีหวัง ขออนุญาตอัพเลยนะฮะ เมื่อกี้ได้มาต้องแปดพัน โอ้ย สวยครับ คูณสิบ คูณสิบ สองหมื่นเจ็ดไปดิ สองหมื่นเจ็ดไปดิ โอ้โห ซุปเปอร์จนได้ ซุปเปอร์จนได้ บอกแล้ว ถ้ามาให้รีบอัพครับผม เกมนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ผมผมไม่ค่อยเห็นเอ่อใครทำคลิปเล่นสักเท่าไหร่นะเกมนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ พี จี ค่ายใหม่ๆออกมาเยอะนะครับผม เกมเก่าๆ นอกจากเกมในตำนานเช่นกิเลนเอยแมวเอยอะไรอย่างนี้ก็ยังจะมีคนเล่นอยู่นะครับ อย่างนี้เกมเก่าๆอะไรอย่างนี้น้อยนะครับผมนอกจากใครที่จะชอบจริงๆฮะ ส่วนตัวส่วนตัวผมผมชอบเออจริงๆผมชอบแบบไอเกมอะไรอะ เกมเพนกวินอุ้ยเสือมาอีกแล้วสวยว่ะ สสวยว่ะคูณเจ็ดไปดิ สามหมื่นเก้าครับผม super mega โอ้โห จะแสนให้ได้เลยใช่ปะพี่ แสนให้ได้เลยใช่ปะพี่ สวยครับ เอายังไงขอลองซื้อฟีเจอร์สักหน่อยไหมล่ะ หมื่นห้าหรอ ปึม หมื่นแปดไปเพื่อน ไม่ขนาดมือหรอก ผมชอบไอ้นี่เดี๋ยวเล่าต่อก่อนผมชอบไอ้เพนกวินนะผมที่มันเป็นน้ำแข็งนะที่มันค่อยๆทุบทุบทีละฉากนะครับผม อย่างนั้นอย่างแจ่มเลยครับ เคยเล่นมาแล้วโอ้โห ไหลไม่หยุดนะครับผมชอบจัด สวยครับพี่คูณเท่าไหร่คูณหก คูณหกแปดพันสองโอเค นี่ซื้อมาหมื่นเจ็ดหมื่นแปดใช้ได้อยู่นะ โอเคครับ โอเคครับ อุ้ยคุณมาเยอะเลยว่ะ คูณสิบสาม สวยจ้า สวยครับ เกมนี้ ไม่ไม่ไม่ค่อยไหลมากนะแต่มาชอบมาตู้มนะวันนี้ วันนี้เสือมาเต็มจอสองสามรอบแล้วนะ แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ โอเคครับผม โอเคครับผม มามารวมเมกะหนึ่งหมื่นหนึ่งครับผม ยาวไปสองสามหมุนอีกสามหมุน สวยครับพี่ โอ้ยอย่างนี้ยังไม่สวยหกสิบสองไม่ไม่ต้องให้มีวายมีวายค่อยมีหวังหน่อย ไม่งั้นเราไม่ได้คูณนะครับผมมาคูณสิบเก้าครับผมเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เจ็ดพันหก สวยครับ เอาไป ยาวไปพี่เสือ สวยครับไฮนิเกรเดียเตอร์ สวยครับผมคูณยี่สิบห้าไปครับ ปึ้งซุปเปอร์ไปหนึ่งหมื่นสี่ โอเคหมุนท้ายว่าไงเพื่อน หมุนท้ายมีวายนะครับผมแต่ไม่มีตัวลงนะฮะ ลงลงห้าหมื่นเก้าโอเคครับผมสวยๆอยู่นะไม่น่าเกลียด เดี๋ยวขอไปกันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งไหมวัดใจเอาไปพันไป อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย ลงปะ ลงปะสิงโต มีลุ้นครับผม มีลุ้นครับผม อุ้ยอุ้ย โอ้โห ขยับ bet bet พันเข้า free spin นะผมสิบหมุนฟรี จัดไปดีเพื่อน จัดไปดีเพื่อน แบบไม่ซื้อครับ สวยๆครับ คูณสามมาแล้วว่ะ โอ้โห ปึ้ง สวยครับพี่ มีตัวคูณผมก็ดีใจวายมีไหม โอเค สวยอยู่ ไปเรื่อยๆครับไม่รีบ โอเค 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 คูณหกครับผม สี่หมุน สวยครับ สวยครับ คูณเก้าแล้วนะ คูณเก้ารอบนี้ สวยครับผมสองหมื่นหนึ่งปะอ้าวสามหมื่นห้า โทษฮะเอาใส่ดูผิดครับผม โอเค อีกสองหมุน หนึ่งหมุน สวยได้วายคูณสิบสองอุ้ยคูณเท่าไหร่คูณสองคูณห้าอุ้ยวายมารัวๆสวยครับคูณสิบหก ดอกนี้อย่างช่ำ สองหมื่นอ้าวนึกว่าจะได้เยอะอะไรวะใส่ตกเลขนะครับผมช่วงนี้เกมนี้วันนี้มาอยู่นะ มาอยู่นะถือว่า ไม่ค่อยไหลมากแต่มาแบบตุ้มนะครับผมใครชอบไม้ตุ้มๆก็ลองเล่นกันได้นะครับผมผมปักหมุดนะฮะ โอเคเงินลงแตกหมื่นหนึ่งแบบไม่ซื้อครับที่ bet หนึ่งพันโคตรจะเอา ยังไงก็ฝาก Tiger Cyber X ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ